ไง ตื่นแล้ววะ
เออ ตื่นแล้ว
ผมไทป์ นักศึกษาปีหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ส่วนนั่นไอ้ธาร เด็กดุริยางคศิลป์ รูมเมทของผมเอง ตอนแรกที่ต้องมาอยู่ร่วมห้องกับใครก็ไม่รู้ ผมค้านหัวชนฝาเลย แต่พอเห็นหน้ามัน มีเพื่อนหล่อขนาดนี้ก็ไม่เสียหายนะ
ไอ้ไทยขนมบนโต๊ะกูอะ กินได้นะ
แถมมันเป็นโคตรของโคตรคนดีเลย อ๋อ แล้วผมบอกหรือยังว่าผมอะเกลียดเกย์แต่อย่างไอ้ธารอะผมว่ามันแมนแน่นอน100%เลย
ใครวะ อะไรของมันเนี่ย เชี่ย ธาร มึงต้องย้ายออก
กูไม่ออก
ยังไงมึงก็ต้องย้ายออก
ก็กูไม่ได้ทำอะไรผิดอะทำไมกูต้องออก
ผิดดิ ผิดที่มึงเป็นเกย์อย่างเงี้ยแล้วคนอย่างกูอ่ะจะไม่อยู่ร่วมห้องกับเกย์น้ำหน้าอย่างมึงเด็ดขาด
งั้นกูต้องเสียใจกับมึงด้วยนะ ที่มึงกับกูอะ ต้องอยู่ห้องเดียวกันอีกปี
กูจะทำให้มึงออกจากห้องนี้ให้ได้ธาร
มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหมไอ้ไทย
อดีตเหรอ อดีตที่ผมเองก็ไม่อยากจำไง
ไทย
อย่า
เป็นไรวะ
อย่าทำผม
ไอ้ไทยมึงตื่นก่อน
อย่าทำผม
ไอ้ไทย ไอ้ไทย ไทย ถึงมึงจะเกลียดกูอะ แต่กูไม่อยากเห็นมึงเป็นแบบนี้เลยนะ ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรนะ กูอยู่นี่แล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
กูให้
ก็กูบอกแล้วไง ถึงมึงจะทำดีกับกูยังไง กูก็ไม่มีวันชอบมึงหรอก
ก็กูซื้อมาแล้วไง มึงก็กินกินไปเถอะ
ก็กูบอกแล้วไงว่า
ถึงมึงจะเกลียดกูอ่ะ กูชอบมึง
แค่อยากให้เธอรู้ แค่อยากให้เธอเห็นความจริงข้างในใจ ที่ฉันนั้นเก็บเอาไว้ ให้เธอ แค่อยากให้เธอเห็น คนนี้ที่รออยู่และไม่ต้องการอะไร
ฮัลโหลน้องจอยโทรมาทำไมเนี่ย นี่ธัญญากำลังอ่านนิยายฟินๆอยู่เลยอะ
อยากรู้ ว่าเธอนั้นคิดอย่างไรอยู่ในใจ ฉันจะพูดอย่างไรออกไปให้รู้ แค่อยากให้เธอรู้ แค่อยากให้เธอเห็นความจริงข้างในใจ ที่ฉันนั้นเก็บเอาไว้ ให้เธอ แค่อยากให้เธอเห็น อยากให้เธอ คนนี้ที่รออยู่และไม่ต้องการอะไร นอกจากให้รู้ว่ารักเธอแค่อยากให้เธอรู้ แค่อยากให้เธอเห็นความจริงข้างในใจ ที่ฉันนั้นเก็บเอาไว้ ให้เธอ